สวัสดีครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเซียนมืด วันจันทร์ที่ 14 กรกฎาคม 2568 มาเบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อวันศุกร์ที่ 11 กันพี่น้อง เลขบนมันออก 88 เลขล่างนี่ 69 ของเซียนมืดนั่นเขาแตะเลขวิ่งพี่น้องจับคู่บ่เข้า นะ เลขวิ่งนี่เข้า 6 พี่น้อง เข้าตัวรองเพิ่นไปเน้น 7 พุ่น เลขออก 69 มีแต่ 63 64 65 อ่ะ บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ เอาใหม่ แก้มือใหม่ วันจันทร์ที่ 14 ลาว เซียนมืด 7 8 1 2 3 วิ่ง บนล่าง 7 8เพิ่นยังมาเน้น8อยู่มันสิมาอยู่พี่น้อง เห็นบ่ว่ามันออก22พี่น้องสังเกตงวด22คันมันเบิ่นน่ะ มันสิบ่มามันสิหายเลยเด้เนาะ เอาเพิ่นให้มาจังซี่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเน้นตรงสี่ เพิ่นเน้น8เพิ่นเน้น8ก็ให้ตาม8ตามเพิ่น พี่น้องสังเกตว่าที่เลขมันออก22นั่น งวดต่อมามันก็บ่มีมาจากตัว บาดนี้มันออก88แล้วมันสิมีมาบ่8 81 82 83 71 72 73ส่วน3ตัวได้พี่น้อง6 8 2 5 7 3 เพิ่นเน้น ตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเน้น เอามาทวนลาวพัฒนาเซียนมืดวันจันทร์ที่ 14 นี่เนาะพี่น้อง มื้อแลงนี่ เลขวิ่งคือเพิ่นนี่ 7 กับ 8 แล้วก็ 1 2 3 เพิ่นให้วิ่ง 7 กับ 8 เพิ่นเน้น 8 รอง 7 81 82 83 71 72 73 ส่วนเลข 3 ตัวนี่ 682 573 เพิ่นเน้นให้ 82 แล้วก็ 73 เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง หกคู่หกหาง บนล่างไปกลับ บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ เลขเพิ่นบ่ได้ปักหลัก เอา ขอบคุณเซียนมืดหลายๆ ครับผม ขอให้พี่น้องเฮามันหมานกันมื้อแลงนี่ เอา ขอให้โชคดี เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม